สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี Trader และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับ วันนี้วันพุธตรงกับวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้จะพาทุกท่านไปตรวจสอบหุ้น GULF story ล่าสุดของหุ้น GULF คือ GULF สุดปัง ซี โอ ดี โรงไฟฟ้า จี พี ดี หน่วยที่ สอง จำนวน หกร้อยหกสิบสองจุดห้า เมกะวัตต์ ก็คือบริษัท GULF เปิดดำเนินการโรงไฟฟ้า จี พี ดี ซึ่งก็คือบริษัทย่อย ซึ่งมีทั้งหมด สี่ หน่วย หน่วยปัจจุบันที่เปิดดำเนินการก็คือหน่วยที่ สอง โควต้าขายไฟฟ้า หกร้อยหกสิบสองจุดห้า เมกะวัตต์ GULF ก็เป็นหุ้นโรงไฟฟ้าที่น่าสนใจที่สุด มี story มากมาย ในช่วงที่กำลังจะทำเงิน ก็มาอยู่ในช่วงที่เซ็ตกำลังปรับฐานพอดี หนึ่งพันห้าร้อย จุดเอาไม่อยู่แล้ว เมื่อวานนี้หุ้นก็ร่วงลงมา มากมายเป็นประวัติการณ์ หุ้นในกลุ่มพลังงาน หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้า ราคาร่วงเป็นแถว ในวันนี้มีลุ้น หนึ่งพันสี่ร้อย จุดจะรับอยู่หรือไม่ รายละเอียด เดี๋ยวค่อยไปส่องกันอีกที ตอนนี้มาสรุป Index Report เซ็ตปิดติดลบนะครับ ตัวแดงเถือกเลย เซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อย เซ็ต เอส ดี เอส เซ็ต ไม่เว้นแม้แต่ตลาด เอ็ม เอ ไอ ปิดติดลบทั้งหมด ยอดซื้อขายหุ้นเมื่อวานนี้วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่างชาติเทขายเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ ขายไปทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยสี่สิบจุดสี่แปด ล้านบาท โบรกเกอร์ก็ขาย สามร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท ตามปกติแล้วต่างชาติกับโบรกเกอร์เนี่ยถ้าขายพร้อมๆกันในวันเดียวกัน เซ็ตก็จะต้องปิดติดลบเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เมื่อวานนี้เซ็ตลงมาปรับฐานติดลบไปเยอะมาก ส่วนกองทุนกับรายย่อยก็พากันเก็บหุ้น กองทุนซื้อไป สามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาท รายย่อยซื้อไป สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดสองหก ล้านบาท ดัชนีปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ จุด ปิดติดลบ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหก จุด ติดลบไป หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายรวมหนาแน่นมากนะครับ หกหมื่นสามร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ติดลบขนาดนี้เราไปดูว่าหุ้นตัวไหนติด most active most active สองตัวแรกก็อยู่ในกลุ่มของปตท พี ที ที กับ พี ที ที อี พี โดยเฉพาะ พี ที ที อี พี ลบไป เจ็ด บาท คิดเป็นติดลบ สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ Delta ก็ติดลบนะครับ Advance ติดลบ กราฟที่เราจะไปดูวันนี้ก็ติดลบ ส่วน อี เอ กลุ่มโรงไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งก็ติดลบ ลบไป สอง บาท คิดเป็นติดลบ สามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวที่ปิดเป็นบวกก็จะมี J-Park ไอ พี โอ น้องใหม่ K-Bank ก็ยังบวกได้นะครับ Hana กลุ่มอิเล็กทริกก็บวก ส่วน เค ซี อี ไม่บวกไม่ลบ ยืนทำตัวทำทรงได้ดี บ้านปูดีดขึ้นไปวันก่อน วันนี้ดีดกลับลงมา แล้วก็มีลุ้นที่จะร่วงลงไปอีก เมื่อวานนี้ติดลบไป สามสิบ สตางค์ ติดลบไป สามจุด เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่ติด top gain ก็จะมี J-Park หุ้น ดับเบิลยู เอ็น อาร์ เอฟ Cococo ก็ยังติดอยู่ เอ เอ วี ก็ติด บี แอล เอ ก็ยังติด top gain แล้วก็ที่น่าแปลกใจ เอส เอช อาร์ ก็ติดเข้ามา ส่วนตัว top loss ที่สำคัญก็จะมีซิก้าครับ พุ่งไปบวกวันก่อน วันนี้ร่วงลงมา ซี เอ็ม โอ ก็ร่วงลงมาเหมือนเดิม ที ซี ก็ร่วงลงมาแรงเหมือนกันนะครับ ติดลบไป หกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ หุ้นซีวิลรับเหมาก็ติดลบไป สิบหก สตางค์ สบายเน็กซ์ก็อาการยังไม่ดีร่วงลงไปอีก ก็ถือว่าเป็นวันที่น่าเศร้าของตลาดหุ้นไทยนะครับ ใครที่ portfolio มี volume สูงๆ อย่าปล่อยให้ติดลบเยอะนะครับ ดูทีท่าของเซ็ตแล้ว ไม่แน่ใจว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนี่จะรับอยู่หรือเปล่า จุดสังเกตก็คือต่างชาติเทขาย ก็คงจะได้ผลประโยชน์จากค่าเงินที่เงินบาทอ่อนค่า ขายหุ้นไทย โกยเงินออกนอกประเทศ วิกฤต fund flow กำลังจะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง นักเทรดนักลงทุน ก็ควรจะระมัดระวังในช่วงนี้ครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกวัตถุประสงค์ของช่อง YouTube ป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies ช่องของเรา มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างฐานข้อมูลของหุ้นรายตัวในตลาดหลักทรัพย์ โดยเฉพาะฐานข้อมูลราคาที่สำคัญ และเหตุการณ์ที่สำคัญของหุ้นตัวนั้น ในขณะเวลานั้น ฐานข้อมูลตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่สามารถนำไปใช้ต่อยอดการทำประโยชน์ต่างๆของผู้ใช้ ก็แล้วแต่ผู้ใช้จะเลือกเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในด้านใดนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ใช้สำหรับนักเทรดนักลงทุนที่เข้ามาเทรดเข้ามาลงทุนในหุ้น ส่วนบทวิเคราะห์หุ้นแต่ละตัวก็จะเรียงลำดับไปตามหัวข้อ และข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้ก็จะอยู่ที่หัวคลิปวิดีโอ สำหรับเพื่อนๆที่ทราบดีอยู่แล้วก็อาจจะเลื่อนผ่านไปเลย หรือถ้าใครจะฟังซ้ำก็ดีเหมือนกัน สำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาดูในช่อง YouTube ป๋าเนตรเทรดหุ้นนี้ ก็ควรจะฟังไว้ก่อน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกัน ข้อมูลหุ้นที่จะวิเคราะห์ก็จะประกอบไปด้วย หุ้นของบริษัทต่างๆ ก็จะมีชื่อย่อหุ้น การสรุปการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ในวันก่อนหน้านั้น ข้อมูลของหุ้นต่างๆ ก็จะนำมาจากเว็บไซต์ของบริษัท และข้อมูลในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ นำข้อมูลจากแหล่งข้อมูลสองแหล่งนี้มาประกอบกัน โดยเฉพาะการดูลักษณะธุรกิจ ไปดูจำนวนผู้ถือหุ้นว่ามีมากน้อยเท่าใด มี free float ปริมาณมากน้อยเท่าใด แล้วก็มาวิเคราะห์ข้อมูลเชิงตัวเลข ซึ่งเป็น quantitative data ของหุ้นแต่ละตัว จากนั้นก็จะไปดูข้อมูลผลประกอบการไตรมาสต่างๆ ว่ามีผลประกอบการดีขึ้นหรือด้อยลง นอกจากนี้ก็จะไปดูมูลค่าของหุ้นในบริษัทตามราคาท้องตลาด ไปดูทุนจดทะเบียนมีเท่าไหร่ ฐานะความแข็งแกร่งของบริษัทเหล่านั้น ไปดูข้อมูลการจ่ายผลประโยชน์สำหรับผู้ถือหุ้น มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อไหร่ มีการเพิ่มทุนหรือไม่ มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ ปริมาณหุ้นก็จะเป็นตัวที่จะพอประมาณได้ว่า ราคาหุ้นในปัจจุบันนั้นถูกกว่าหรือแพงกว่ามูลค่าที่แท้จริง และสุดท้ายก็จะมาวิเคราะห์กราฟ ในเชิง Technical Analysis แล้วก็มาเตรียมแผนการ trade การลงทุน โดยมีวัตถุประสงค์สูงสุดคือมุ่งสร้างผลกำไร และในแต่ละคลิปก็จะเสนอแนะข้อควรระวังในการ trade หุ้นการลงทุนในหุ้นในบริษัทนั้นๆ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของความจำเป็นที่จะต้องมีการวางแผน อย่างน้อยก็ต้องสองแผน แผนรุก แผนรับ ต้องวางแผนอย่างรอบคอบ ต้องเข้าใจธรรมชาติของหุ้น ทฤษฎีเกี่ยวกับคลื่น ต้องทำความเข้าใจว่าหุ้นแต่ละตัวแต่ละบริษัทนั้นก็มักจะมี Market Maker มีผู้ทำราคา การ trade การลงทุนในหุ้นก็จะเป็น Money Game เราอยากได้กำไร ก็ต้องมีการขาดทุน เราอยากได้กำไร แต่ก็ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งขาดทุน ต้องหมั่นหาข้อมูลข่าวสำคัญของหุ้น ต้องรู้จักว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่แนวรับหรือแนวต้านที่มีนัยสำคัญ ต้องดู horizontal line เป็น บางครั้งต้องใช้ทฤษฎีแก็ปเข้ามาดูด้วย และสุดท้ายจริงๆ ก็ถึงกระบวนการตัดสินใจ decision making ประมวลออกมาว่าจะฟันธงยังไง ควรจะ trade หรือว่าลงทุน สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องกระทำด้วยตนเองครับ อย่าไปเชื่อใครทั้งสิ้น เพราะว่าเงินในการ trade ในการลงทุนเป็นเงินของเรา อย่าไปเอาคนอื่นมาเป็นสรณะ เมื่อได้ทราบและทำความเข้าใจข้อมูลที่จะวิเคราะห์ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการวิเคราะห์หุ้น ซึ่งหุ้นส่วนใหญ่ที่จะนำมาวิเคราะห์ ก็จะเป็นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่อยู่ในสถานการณ์ล่าสุด เป็นหุ้นที่น่าสนใจ หรือบางครั้งก็อาจจะเป็นหุ้นที่เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ขอมาให้ป๋าเนตรไปส่องแล้วก็วิเคราะห์ให้หน่อย ข้อมูลหุ้นรายตัวต่างๆเหล่านี้ก็จะปรากฏอยู่ใต้คลิปแต่ละคลิปด้วย และฐานข้อมูลที่ดีที่สุดก็จะไปอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies ใครอยากจะเข้าไปส่องข้อมูล ซึ่งเป็นฐานข้อมูลของหุ้นรายตัว ก็สามารถเข้าไปได้ตามสะดวกครับ แต่ใครอยากจะเข้าไปส่อง ก็ต้องไปกดลิงก์ขอเข้ากลุ่มส่วนตัวนี้ก่อนนะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปทุกคลิป ส่วนเพื่อนๆหรือท่านผู้ใดเห็นว่ามีความขาดตกบกพร่อง ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปทุกคลิป ป๋าเนตรก็จะเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็โต้ตอบกลับมา ช่วยกันพัฒนาฐานข้อมูลเหล่านี้ให้มีความทันสมัย และนำไปใช้ประโยชน์ร่วมกัน พุทธสวัสดี ร่มเย็นเป็นสุข พ้นทุกภัย สุขกายใจ บุญหนุนนำ พระคุ้มครอง เมื่อวานนี้ก็มีเหตุ เด็กอายุ สิบสี่ กราดยิงที่สยามพารากอน ทำลายบรรยากาศการลงทุน นักท่องเที่ยวต่างชาติกำลังเข้าประเทศ โดยเฉพาะจีน ผู้ตายเมื่อวานนี้ก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วย ประเทศไทยเราก็เสียหายหลายแสน อะไรจะเป็นไปก็เป็นไปครับ กลับมาส่องหุ้น GULF กันต่อ story ของ GULF มีมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเมื่อต้นปี GULF ปิดดีลใหญ่ลมโซล่า สยายปีกสหรัฐ อี ยู ไตรมาสที่หนึ่งกำไรทะลัก สามจุดแปด พันล้าน ในช่วงเดือนพฤษภาคม หุ้นโรงไฟฟ้าก็ถูกการเมืองกดดัน ข่าวการลดค่าไฟฟ้า ลดค่า เอฟ ที หุ้นที่ร่วงเยอะๆก็คือ GULF นี่แหละครับ แต่ในทางการ trade การลงทุน กลต.ก็ไฟเขียวให้ GULF กับ Binance เปิดศูนย์ trade เงินดิจิทัล Credit Suisse ก็ยังเชียร์ซื้อ GULF ต่อมาก็มีข่าว GULF จะไปลงทุนใน Virtual Bank แล้วก็ไปเปิดศูนย์ไตเทียมนำร่องที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ไปปิดจ็อบเซ็น พี พี เอ ปากเบง โปรเจกต์เขื่อนแม่น้ำโขง ส่วนการขายหุ้นกู้ก็ทำยอด หนึ่งจุดห้า หมื่นล้าน เกลี้ยงไปไม่ยาก แล้วล่าสุดก็ ซี โอ ดี โรงไฟฟ้า จี พี ดี นี่แหละครับ หน่วยที่สอง จำนวน หกร้อยหกสิบสองจุดห้า เมกะวัตต์ story ดีมาตลอด แต่ช่วงนี้มาเจอเซ็ตปรับฐาน หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ถ้ารับไม่อยู่ก็เซ็ตอาจจะลงไปถึง หนึ่งพันสามร้อย จุด หุ้นโรงไฟฟ้าตัวอื่น หลุด low ทำ new low กันไปแล้ว จะมีก็แต่หุ้น ที จี อี ท่าฉางกรีนเอเนจี ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าขยะ โรงไฟฟ้าชีวมวล ยังพอจะอยู่ในขาขึ้น แต่ก็เป็นหุ้นตัวเล็กๆ เข้าไปส่องเว็บไซต์ กัลฟ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช GULF มุ่งมั่นสร้างรากฐานที่มั่นคง เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน รายละเอียดลักษณะธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์ ในหน้าเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ บริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น เป็น Holding Company ประกอบธุรกิจหลักด้านการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติและพลังงานหมุนเวียน รวมถึงการจัดหาและจำหน่ายก๊าซธรรมชาติ การลงทุนในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานและธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ที่ตั้งบริษัทอยู่ที่อาคาร เอ็ม ไทย ทาวเวอร์ All Season Place ชั้นที่ สิบเอ็ด แขวงลุมพินีเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ผู้ถือหุ้นทั้งหมด ข้อมูลปัจจุบันล่าสุดเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เป็นรายย่อย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็น free float ยี่สิบ หกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ชื่อเสียงดังนะครับ นายสารัตน์ รัตนาวดี เศรษฐีใหญ่ของเมืองไทย ถือหุ้น สามสิบห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับรองลงมาก็เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีบริษัท GULF Holding ประเทศไทยจำกัดเข้ามาถือหุ้น สี่จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัดถือหุ้น สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทชิโนไทย เอนจิเนียริง แอนด์ คอนสตรักชั่น จำกัดมหาชนก็เข้ามาถือหุ้นด้วย หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ฐานะทางการเงินมั่นคงแน่นอน ข้อมูลของบริษัทในเชิงตัวเลข ปัจจุบันมีค่า พี อี สี่สิบจุดสามหก พี อี ค่อนข้างสูง พี บี บี สี่จุดแปดสี่ ก็แน่นอนละครับ ค่าหุ้นปัจจุบันก็อยู่เกินกว่า Book Value เกือบเกือบห้าเท่าเข้าไปแล้ว การปันผลก็ปันผลเฉลี่ย หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วน้อยไปหน่อย อาร์ โอ เอ หกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวเลขที่อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ครับ เกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio สองจุดสองเก้า บริษัทมีหนี้ สองเท่าเศษๆ อี พี เอส ก็ทำได้ดีครับ กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ค่าเบต้า หนึ่งจุดสามห้า ความผันผวนของราคาหุ้นก็ถ้าเปรียบเทียบกับเซ็ตแล้วก็ผันผวนมากกว่าเซ็ตไป หนึ่งจุดสามห้า เท่า หุ้น GULF ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มทรัพยากร พลังงานและสาธารณูปโภค ผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปรียบเทียบกันแล้ว บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ ปี หกหนึ่ง กำไร สามพันยี่สิบแปด ล้าน ปี หกสอง กำไร สี่พันแปดร้อยแปดสิบหก ล้าน กำไรเพิ่มขึ้น หกสิบเอ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี หกสาม กำไร สี่พันสองร้อยแปดสิบสอง ล้าน กำไรลดลงไป สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลับมามีกำไรเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำไร เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้าน กำไรเพิ่มขึ้นไป เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ และกำไรก็ยังเพิ่มขึ้นไปอีก สี่สิบแปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำไรต่อเนื่องมาจนถึงไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำไรครึ่งปีบวกไป สามสิบหกจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ย้อนหลังไป สาม ไตรมาสนี่ กำไรดีขึ้นทุกไตรมาส การปันผลก็ย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จ่ายปันผลมาตลอด จ่ายปันผลปีละหนึ่งครั้ง ล่าสุดขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม จ่ายปันผล ยี่สิบเจ็ด เมษายน อัตราปันผล หกสิบ สตางค์ต่อหุ้น ราคาหุ้นปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริง สี่จุดแปดสี่ เท่า มูลค่าจริงอยู่ที่ เก้าบาทสี่สิบ สตางค์ ราคาปัจจุบัน สี่สิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ ฐานของรอบหุ้น สี่สิบสาม บาท ราคาไฮสูงสุด All Time High อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ กราฟใน Time Frame Month ราคาหุ้นอยู่ในขาลง ลงมาแล้ว สาม เดือน รวมทั้งเดือนนี้ด้วย ราคายังไม่หลุดโลนะครับ โลต่ำสุดก็คือฐานต่ำสุดในขณะนี้ สี่สิบสาม บาท สาย trade เก็งกำไร Stop Loss ก็อยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนี่แหละครับ กราฟใน Time Frame Week ราคาหุ้นร่วงลงมาจาก ห้าสิบ บาท ร่วงลงมาแล้ว หก สัปดาห์ ใน Time Frame Day เมื่อสัปดาห์ก่อน ราคาหุ้นกำลังทำท่าจะกลับตัว แต่พอเริ่มต้นสัปดาห์นี้ ซึ่งอยู่ในช่วงเซ็ตกำลังปรับฐาน ราคาหุ้น GULF ก็ร่วงลงมาตั้งแต่วันจันทร์ เมื่อวานนี้ก็ร่วงลงมาอีก แยกขาลงมาที่ สี่สิบสี่ บาท แล้วกระเด้งกลับไปหนึ่งช่อง ไปปิดที่ สี่สิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แนวรับด้านล่างยังเหลืออีก หนึ่ง บาทนะครับ มาลุ้นกันว่าวันนี้จะหลุดไหม ถ้าหลุดสาย trade เก็งกำไรต้อง stop loss ออกไป ถ้าหลุดลงไปนี่ก็มองที่แนวรับ สี่สิบ บาท แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะหลุด ถ้าวิกฤตจริงๆ เซ็ตจะลงไปปรับฐานที่ หนึ่งพันสามร้อย จุด ก็มองแนวรับถัดไปได้เลยที่ประมาณ สามสิบสี่ บาท อันตรายน่าหวาดเสียวนะครับ สถานการณ์ในปัจจุบัน ย้อนกลับไปเมื่อการประกาศงบการเงินไตรมาสที่ สี่ และงบผลประกอบการตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ สี่ บริษัทมีกำไรนะครับ กำไรดีขึ้นเนี่ยครับ ไตรมาสที่ สี่ กำไรเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำไรเพิ่มขึ้นดีขึ้น แต่หุ้นก็เกิด dilution effect ร่วงลงมา ราคาขณะนั้น ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ สาเหตุที่ร่วงลงมาก็ประกอบกับการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ร่วงมาที่ราคา สี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ แต่ก็ร่วงมาแวบเดียวแล้วก็ดีดขึ้นกลับไปไปชนแนวต้านบริเวณเดิมที่เมื่อครั้งประกาศงบการเงินไตรมาสที่ สี่ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ จากนั้นก็ร่วงลงมา ร่วงลงมาถึง ห้าสิบ บาท แล้วก็ rebound กลับขึ้นไป แล้วก็ร่วงลงมาอีก มาเจอการประกาศงบไตรมาสที่ หนึ่ง งบดีมีกำไรนะครับ แต่ทำไมราคาหุ้นร่วงลงมาหนักขนาดนี้ ก็ไปดู story ก็เจอช่วงที่มีข่าวลดค่าน้ำค่าไฟค่า เอฟ ที ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง หุ้นในกลุ่มพลังงาน กลุ่มโรงไฟฟ้าพากันร่วงทั้งสิ้น ร่วงลงมาจากจุดนี้ ห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ไหลลงมาที่ สี่สิบแปด บาท แล้วก็ไหลต่อมาอีกถึงราคา สี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ แนวรับตรงนี้นะครับ แล้วเด้งกลับคืน ร่วงลงมาอีก มาอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท พยายามจะเด้งกลับคืน แล้วก็ไหลลงมาที่ สี่สิบสาม บาท ซึ่งเป็นราคาฐานของรอบหุ้นรอบนี้ ขณะนั้นอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน แล้วก็พยายามจะ rebound กลับขึ้นไป ขึ้น พัก ขึ้น พัก ขึ้น กลับไปในโซน ห้าสิบเอ็ด บาท มีช่วงพักตัวอยู่ที่งบไตรมาสที่ สอง ประกาศเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พักตัวลงมาไม่นานก็ดีดขึ้นไปนะครับ จาก ห้าสิบเอ็ด บาทนี่ก็แรลลี่ลงมาในช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายน ช่วงนี้แทบจะหาแท่งเทียนสีเขียวไม่ได้เลย ในเดือนกันยายนก็พยายามทรงๆตัวทำ sideway ออกข้าง แล้วก็เริ่มหลุดมาอยู่ที่ สี่สิบ สี่บาท เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พยายามเด้งขึ้น ขึ้นมาได้นิดหน่อยก็ร่วงกลับลงไป เมื่อวานนี้ปิดที่ สี่สิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ โอกาสสภาพต่างๆของตลาด ฟันโฟลเงินไหลออก เซ็ตกำลังปรับฐาน มองไม่เห็นภาพที่ราคาหุ้นจะดีดขึ้น ตอนนี้ต้องเล่นเกมรับครับ เกมรับก็คือบริหารความเสี่ยงด้านล่างให้ได้หลุด สี่สิบสาม บาท stop loss ออกไปอย่างเดียว สี่สิบสาม บาทเป็นราคาฐานที่ยืนมานานอยู่ยงคงกระพัน ราคานี้ย้อนกลับไปถึงบริเวณนี้เลยครับ ประมาณเดือนธันวาคม ต่อกับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครที่ถือหุ้น GULF ในราคาสูงๆ ก็พิจารณาทำการบ้านนะครับ ถ้าหุ้นมันหลุดแนวรับลงมาแล้วเนี่ย โอกาสที่จะไหลยาวก็เป็นไปได้มาก ข่าวดีที่มีก็ยังสู้ข่าวร้ายปัจจุบันไม่ได้ วันนี้ก็เป็นวันพุธสีเขียว แต่ตลาดจะเป็นสีเขียวให้เราได้หรือไม่ ไม่มีใครทราบ ทุกคนก็อยากให้ตลาดสีเขียวครับ ทำการบ้านกันต่อไป การ trade การลงทุนก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท บริหารความเสี่ยงกันดีๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ